สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับเตือนแรงเปิด2ราศีกระทบเต็มๆถูกใส่ร้ายการเงินติดขัดความรักแย่เรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงส่งผลต่อชาวราศี2ราศีอย่างกันและมีนที่ได้รับผลกระทบไปเต็มๆโดยหมอช้างทศพรศรีตุลาได้เปิด2ราศีได้รับผลกระทบดังนี้ ราศีที่ได้รับผลกระทบ ต้องระวังความรักราศีกัน 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคมจะส่งผลกระทบกับราศีกันโดยเฉพาะในเรื่องของความรักผิดใจกันตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบมือที่3ต้องหลีกเลี่ยง คนมีคู่นั้นมีปากเสียงได้ง่ายขัดแย้งง่ายคนโสดอาจจะเจอคนที่ปากบอกว่าโสดแต่ตัวจริงมีครอบครัวดังนั้นใครเริ่มต้นความรักเดือนนี้ใช้เวลาค่อยๆดูดีที่สุด ราศีมีน 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน เป็นดาวที่ดีในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศงานออนไลน์สิ่งที่จับต้องไม่ได้จะดีมาก ด้านการเงินต้องระวังการเซ็นสัญญาการให้กู้ยืมปัญหาหนี้สินข้อผิดพลาดทางการเงินทรัพย์สินของ มีค่าสูญหาย ต้องดูแลให้มากเป็นพิเศษเตือนเดือนนี้การทำกิจกรรมอะไรที่ดูโลดโผนปีนเขาดำน้ำต้องใจเย็นจะพูดจาจะต้องระวังอาจจะทะเลาะกับคนรักได้ง่าย อาจจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง